ดีครับ ก็อยู่ในช่อง ReBlack นะฮะ ซึ่งวันนี้มาแปลกนิดนึงนะฮะ เพราะว่า วันนี้ไม่มีอะไรมากหรอกก็แค่จะมาพากย์เล่นเฉยๆทุกคนยังจำที่ว่าผมไลฟ์สดมาเกมเกมหนึ่งที่ว่าติดต่อกันแบบ แทบจะติดต่อกันเลย นั่นแหละฮะผมติดเกมนั้นเลย ประมาณ2อาทิตย์ และตอนนี้ผมก็เล่นในเรื่องจบเรียบร้อยแล้ว แต่ว่าก็ยังมี quest รองทำอยู่ ซึ่งไม่มีอะไรมากหรอกครับ ก็แค่คิดว่า ถ้าเกิดมีพากย์ไทยขึ้นมา มันจะเสียงเป็นไง แล้วผมก็คิดว่าแบบเฮ้ย ถ้าผมอยากพากย์แบบพากย์เล่นๆนะอาจจะเป็นอะไรหรือเปล่าวะก็ ประมาณนั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแบบแค่อยากพากย์เล่นเฉยๆไม่มีอะไรมากนะครับผม ประมาณนี้ ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ก็ลืมบอกเลยนะคือตอนแรกผมพยายามจะใช้ไวมอดเพื่อดัดแปลงเสียงผู้หญิง แต่มันเสียตังค์เพราะฉะนั้นก็อด เพราะฉะนั้นเวลาผมจะพากย์เป็นเสียงผู้หญิงอาจจะเสียงแปลกๆนิดๆหน่อยๆนะ เพราะว่า มันไม่ได้มาจากโปรแกรมนะใช้ลำคอกูนี่แหละ ก็เริ่มเลย จะถึงแล้วล่ะประธานของเราอยู่ข้างหน้านี่แหละนะเฮ้อถึงท่านจะยังเด็กแต่ก็เป็นบุคคลที่ราวกับราชาปีศาจไม่เป็นไรถ้าคุณจะประมาทแล้วนะ เดิมทีต้องบอกว่าควรจะเป็นไม่ต้องประหม่าไม่ใช่เหรอฮะ หลบเร็วเข้า เดี๋ยวก่อนสิหลบไปเฮ้อ อุ้ยนี่คิดจะทำอะไรของเธอเนี่ยนายเองเหรออันตอนการตัวระบบเหลือแค่ขั้นเดียวแล้วรอแป๊บหนึ่งนะ ไม่เป็นไรนะเด็กดีแค่ติดตั้ง plugin firewall นิดเดียวไม่เจ็บแล้วชิบหายแล้ว แย่แล้ว ฮะ เกือบไปแล้วล่ะ ฮะขอโทษที่มาช้าครับ โคตรหล่อโคตรเฟี้ยว ว้าว บุคคลที่ราวกับราชาปีศาจนี่คือลูกพี่ของเบลบ็อกงั้นเหรอ เอ๊ะใครเสียกูวะ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับสวัสดีคุณบล็อกซี่ ขอโทษที่ให้เห็นแบบนี้ตั้งแต่แรกนะครับ ประธานของเราอยู่ข้างหน้านี่แหละครับผมเอ๊ะหรือว่าคุณไม่ใช่งั้นเหรอคะ ทำอะไรของเธอเนี่ยเกรซวางฉันลงเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อใช่ ขออนุญาตแนะนำนะครับนี่แหละประธานนะครับ
ฉันโคเรด้าเบลบ็อกประธานของเบลบ็อกเฮฟวี่อินดัสทรี เหมือนว่าไฟเริ่มกระพริบแปลกๆแล้วล่ะทุกคนไปกันเร็ว รับทราบ แต่ปกป้องท่านให้เป็นหน้าที่ของเราเถอะค่ะ เหรอ เชิญทางนี้ครับ ระวังขั้นบันไดด้วยค่ะ ขอเลี้ยงจะพยายามค่ะ ไม่นะ รอแล้วเรา ท่านพล็อกซี่เป็นอะไรไหมคะ ใกล้ถึงแล้วตรงนั้นเดินอยู่ข้างหน้านี้เอง ไฟดับแล้วแย่แล้ว น่าเสียดายพวกเรามาช้าไปก้าวหนึ่ง กำแพงกั้นปิดสนิทเรียบร้อยแล้ว ประตูเปิดออกแล้วดีจังเลย ต้องขอบคุณท่านพล็อกซี่ผู้เราถึงสามารถฟื้นฟูแหล่งจากไฟได้ขนาดนี้ในท่านของเราเองต้องรู้สึกของคุณท่านแน่ไม่ต้องเกรงใจหรอกนะ เอ๊ะมีอะไรอยู่ข้างหน้าด้วย เอ๊ะ นี่มัน ท่านพล็อกซี่เคยเห็นกระเป๋าใบนี้ด้วยเหรอครับ ไม่ผิดแน่นี่เป็นของของเลนดูเหมือนเธอจะมาที่นี่จริงๆไม่แน่อาจจะมีเบาะแสก็ได้ นี่มัน เสียงเพลงเหรอ แค่เครื่องเล่นน่า ดูเหมือนจะเปิดฟังก์ชันตั้งเวลาไว้ไม่มีอันตรายหรอก ระวัง หา เจ้านั่นมันมาจังไดอะ ในเมื่ออีกฝ่ายเชิญเราไปเต้นรำด้วยกันแล้วก็ เช่นนั้นก็ไม่เกรงใจแล้วนะ ฉันเป็นแขกที่สู้ยากจริงๆนะเนี่ย จู่ๆมันก็โผล่มาจากหลังเสียงดนตรีดังขึ้นหรือว่า นี่เจ้าเทเรียวดูตรงนี้เฮ้ย เยี่ย ดีนะข้างล่างมีรอยแยกมิติอยู่ถูกดึงดูดด้วยเสียงเพลงเหรอเนี่ย เหมือนมีคนต้องการที่จะใช้เทเรียวจัดการพวกเรานะเรนเป็นคนทำเหรอไม่สิไม่ใช่หรอก เฮ้อแย่แล้ว เนี่ย อาชีพหายแล้ว เอเลนอย่าปล่อยให้สลบบนนะ เฮ้ย ไม่ตายเถอะ นอกจากพวกเราแล้วยังมีคนอื่นอยู่เหรอเนี่ยพวกนั้นเป็นใครกันแน่เนี่ยเอ้ยมันเป็นคนภาคไหนวะ เมื่อกี้ต้องขอบคุณมากเลยนะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ เอเลนเป็นอะไรไปทำใจดีๆไว้ไม่เป็นไรจ้าแค่หลับไปเท่านั้นเองนะเห็นไหม
ตื่นตูมจริงๆเลย
ดูเหมือนว่าเจ้าพวกนี้จะไม่ฟื้นเลยในเร็วๆนี้ พอไปจากโฮโลก่อนแล้วค่อยว่ากันเถอะ จบสักทีไอ้แม่ เจ็บคอคือ ก็เหนื่อยจริงๆอ่ะก็เหนื่อยชิบหายเลยก็ เสียงอาจจะแปลกตั้งแต่ตอนคลิปแรกนะเพราะเนื่องจากว่าผมตอนนั้นไม่ได้โหลด Voice Mod มาก็คือเอามาลองโหวต Voice Mod เล่นๆดูจะหาวิธีดัดเสียงผู้หญิงหน่อยแต่แม่งไม่ได้เสียตังค์อีกท้อเลยก็เลยได้แค่2เสียงนะก็ นี่นะครับ ก็เสียงนี้กับเสียงนึงคือ
เสียงกล้วย มันชื่อมันบอกกล้วยอ่ะทำไงได้อะ
ก็เอาเป็นว่าสำหรับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย ไม่รู้คลิปหน้าจะเป็นอะไร